เวลาไปเปลี่ยนยางรถยนต์ คุณเอายางเก่าไปทำอะไรกัน เราคนนึงจะเอายางกลับบ้านมาดัดแปลงเป็นกระถางต้นไม้ง่ายๆกัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่ยุ่งยาก แค่คัตเตอร์เบอร์ใหญ่หน่อย ค่อยๆกรีดตรงแก้มยาง ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นเส้นขอบยางที่ชัดเจน เราสามารถกรีดตามเส้นขอบยางนี้ไปได้เลย ใช้วิธีการกรีดซ้ำๆกันหลายรอบ แก้มยางจะหลุดจากหน้ายาง เราว่าขั้นตอนนี้ต้องออกแรงกรีดหน่อย ยิ่งยางใหม่ต้องใช้เวลากรีดนานนิดนึง ทำข้างหนึ่งเสร็จก็กลับยางมาทำต่ออีกข้างหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆก็เมื่อยมือใช้ได้เหมือนกัน ทำเสร็จเราก็จะได้ยางรถยนต์แบบไร้ขอบ เราไม่ได้กลับเอาเนื้อยางด้านในออกมานะ เพราะเราว่าโชว์ยางด้านนอกก็สวยดี ทีนี้ก็ได้เวลาเอากระถางไปปลูกต้นไม้ในสวน เนื่องจากก่อนหน้านี้เราเอาต้น fig ลงดินไว้ แต่บริเวณนี้เวลาฝนตกน้ำจะขังหน้าดินสักพัก เราเลยว่าจะย้ายต้นให้สูงขึ้นมา ก่อนอื่นต้องขุดน้องเขาออกมาก่อน เว้นขอบรากเขาไว้หน่อย เราลองวางกระถางยางรถยนต์ดู แล้วจึงไปตักวัสดุปลูกมา อันนี้ที่บ้านเรากองพวกเศษต้นไม้ที่ตัดย่อยแล้ว ทิ้งไว้เป็นปี ผ่านร้อนผ่านฝน ชั้นใต้กองไม้จะมีกิ้งกือ สัตว์นักย่อยสลายเศษซากพืช ใบไม้ เปลือกไม้ และถ่ายออกมาเป็นเม็ดเล็กๆ ภายในเม็ดพวกนี้จะมีจุลินทรีย์มากมายที่เป็นปุ๋ยชั้นดีในกองดิน แต่สิ่งที่เราต้องระวังคือ หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงกับกิ้งกือ เพราะอาจถูกสารพิษของกิ้งกือที่ปล่อยออกมาจากข้างลำตัวเพื่อฆ่ามดและแมลง ที่อาจทำให้ผิวหนังคนที่สัมผัสอักเสบได้ เมื่อตักเศษดินเศษไม้มาใส่กระถางจนเต็ม เราจึงเทเศษใบไม้มาคลุมผิวดิน
เพื่อลดการสูญเสียความชื้นในดินในขั้นตอนสุดท้าย
และนี่คือสภาพหลังการย้ายต้นไม้ ตอนนี้ที่สวนมี fig อยู่หลายสายพันธุ์ บางพันธุ์เริ่มออกลูกเล็กๆแล้ว ไว้วันหลังจะมาแนะนำให้ดู